ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันก่อนนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่กับ Last Day นะเพราะว่า <laughs> เราเล่น Last Day มาหลาย part แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมอื่นกันบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมกับน้องหาเกมเล่นนะครับ <laughs> ทีแรกไปเล่น Free Fire ไปเล่นอะไรกันอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่ work ฮะตายกันละนาว ไปเจอเกมเกมหนึ่งครับชื่อไอชื่อไอ Super Mecha นะครับ Champions ก็โหลดมาเล่นดูปรากฏว่าติดนะทุกคนวันนี้ก็เลยเออจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ทีแรกผมไม่คิดว่ามันจะสนุกมากนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่แนวด้วย แต่พอเล่นไปเล่นมามันติดฮะ ก็มันเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆว่ามันเป็นเกมแนว Battle Royale แต่มันสามารถเออจากที่เป็นคนยิงกันปกติ มันจะสามารถเขาเรียกว่าเรียกหุ่นยนต์ออกมาขับ แล้วก็ไล่ฆ่าได้เกมมันเปิดมา เกมมันเปิดมาผมว่าสักหลายเดือนแล้วแหละนะครับ ที่ผมดูในรีวิวหลายๆช่องนะครับ รู้สึกว่าหลายๆเดือนแล้วแหละ แต่ในในประเทศจีนรู้สึกว่าจะเพิ่งมีการเปิดตัวเองครับ ยังไม่เปิดยังไม่เปิด beta เลยมั้ง แต่ของไทยรู้สึกว่าผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะลองเล่นแล้วล่ะ ก็อย่าลีลาฮะ เราไปเริ่มกันดีกว่าครับ พอไหมพวกเองอะ
โอ้ยกดผิดกดผิดพี่กดผิด
พร้อมอยู่แล้วพี่
พร้อมพร้อม
มา
พร้อมแต่เมื่อคืนแล้ว
ทีมมันมันเล่นได้แค่สามคนนะคนดู มันเล่นได้แค่สามคนนะทีแรกผมนึกว่าฝั่งนี้มันมีมันมีสองช่องนึกว่าเล่นได้ห้า
今日もいい天気ですね。リコちゃんも元気いっぱいです。
เอาวะ
เราจะไล่ล่าหาตีอันดับหนึ่ง
อืม เดี๋ยวผมจะไปที่เขาเรียกว่าแท่นอนุสาวรีย์ก่อนนะครับ เขาจะเขาเรียกว่า เอ่อไอพวกที่ติด top เขาจะเอามาโชว์ให้เลยนะครับ ใครที่ติด เฮ้ย คนไทยติด top ว่า โจโจ้คุง
ชื่ออะไรอ่ะ โจโจ้คุงเดี๋ยวเจอกัน
อยากเจอพี
โอ้ <laughs> พวกผมจะมาดูมาดูไอ้นี่ก่อนนะครับ
อาร์ จอนยังเมื่อวานอะ
มาดูแท่นว่าใครติดแท่นนะครับ แล้วพวกเราจะเข้าไปลงไปล่ากัน เมื่อคืนก็เล่นกันอย่างนี้ทั้งคืนนะไม่ได้นอน เกือบไม่ได้ตัดคลิปให้คนดูแล้ว มีคนไทยว่าดูหุ่นเขาแต่ละตัวดีฮะโคตรเท่ ของเรายังกระป๋องกระแป๋งกันอยู่เลย หุ่นที่หนึ่งกับที่สองมันมันเท่จังวะ
เท่จัง
เฮ้ยนี่นี่ตัวละครอยู่ฝั่งนี้ นี่ไงหัวฟักทอง ตัวผู้หญิงจำไว้จำไว้จำไว้
พี่จีนนะ
จำ
พี่
อืม
จำไว้เลย
จีนเกือบหมดอะ
เมื่อกี้มีเอ้ย
ผ่านบ้านแล้วบอกเราเนี่ย
มาละ ไป เรียบร้อย นี่เห็นไหมทุกคนดีตัว เฮ้ย ผ่านบ้านเราว่ะ
ผ่านบ้านผ่านบ้าน
<laughs> อันนี้คือเมืองของพวกผมนะครับ ผมผมผมตั้งเป็นบ้านหลักของพวกเรา เราจะลงบ้านกัน มันชื่อเมืองอะไรวะเนี่ย อายุมิเหรอ มีคนปะวะ
อายุมิปราสาทอายุมิ
เฮ้ย ข้าข้างล่างนี่คนปะเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยพี่ถ้าที่ดูมีมีพี่ซ้ายมือตีหนึ่งเลยสามตัวตีหนึ่ง
ไม่เห็น
ใช่เหรอเอาว่า
ใช่ใช่
มีประเด็นครับ รีบหาปืน
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า
แต่ว่าโอ้พี่พี่ได้
銃声が聞こえた気がする。
โดนแล้วโดนแล้วผมโดนแล้ว
พี่ได้ปืนอะไรก็ไม่รู้ว่ะที่หมายละได้กีตาร์มาตัวหนึ่ง
หาปืน ช่วยด้วย
แป๊บ
เฮ้ย
แม็กหนีมาดิ
นึงพี่ นี่นี่พี่ได้ปืนพี่ได้ปืนละ
หนีมา
หนีมาหนีมาหนีมาเอาสเก็ตบอร์ดก่อน
หนีพี่หนี
มันอยู่ไหนอะ
มันมันไล่ล่าผมอยู่
เฮ้ยเอ็งหนีไป
เอาผมกระโดดได้ไง
銃声が聞こえた気がする。
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ごめんなさい。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โดนพี่โดนโอ้ย
前方に敵。作戦の準備を。
อุ้ยอุ้ยติดติด
หนีพี่หนีก่อนหนีก่อน
เออพี่โดนโจโจ้คุงเออ มันเอาพี่เลยมันเอาพี่เลย เรียบร้อยพี่ตาย พี่ตายพี่ติดซองช่วยด้วย แมนแมนเอามันแมน
เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่ ล่วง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 
เฮ้ยมันจะมามันมันจะมาเอาพี่มันจะมาเอาพี่
銃声が聞こえた気がする。
เอ็งโดนแน่
ごめん、
โลหนึ่งโลหนึ่ง
また迷惑かけちゃったね。
อุ้ยพี่หนีก่อนพี่หนีก่อนพี่พี่หนีก่อน
หลังเพียบเลยหลัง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 เยอะหลังเยอะหลังเยอะ
ไอ้นี่ไหมโหเดือดจังวะ บ้านเราวันนี้ เอ็งยิงข้าใช่ไหม อืมสามออกไปก่อนเลย ไอ้โจโจ้อยู่ไหนวะ
หมดหมดตี้หมดตี้
สวย เฮ้ยยังยังข้างนอกข้างนอกข้างนอกเจอเจอ
นี่กะ
เออ นี่
ได้ผมได้บาซูก้าแล้ว
ไอ้นี่ ไปไหนสาว
バトル中にぼーっとしちゃダメ。
ล่วงหนึ่ง ล่วงอีกหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย วิวิวิมันขี่หุ่นยนต์เอาพี่หนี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 หุ่นยนต์หุ่นยนต์ หนี ไปขี่หุ่นยนต์เอาเราโอ้ยโดนโดน
อุ้ย หนักเนี่ย
痛い。
อย่าตายนะ หนีก่อนหนีก่อน
หนีพี่หนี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 
前方注意、
ลากไปลากลากคนอื่นไป
メカが現れた。
ตามมันไปเอาดิ เอาดีไปไหนแล้ววะ
ผมว่าพีจีนะ
เออตาย
主役はこの私よ。
เอง
โจโจ้เหรอ โจโจ้เหรอ
เดือดจังวะ เฮ้ยข้างล่างยิงกัน กระสุนจะไม่หมดนะครับเราไม่ต้องเก็บกระสุนนะคนดูมันไม่มีกระมันไม่มีกระสุนให้เก็บนะเห็นไหมมันสามสิบสามสิบอยู่ตลอดเลย
มา
หน้าประตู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 
ไหนวะ เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ตายตาย
主役はこの私よ。
ชื่อว่า the fuck เชย
อันนี้เป็น support พอ
ว่ะ ไอ้ปืนแช่แข็งพี่ยังไม่ได้ลองเลยว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้
เออไม่ใช่ยังไง
ไอ้มีคนอยู่ข้างนอก
จัดไป
แตก
ไอ้แม็กไอเวท
เกือบแล้วเกือบเกมไวแล้วมาถึง
เกือบแล้วไง
เกือบแล้ว แม่งจะใส่อย่างเดียวเลย ไล่เซิงเลยมาถึง เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินฝั่งริมน้ำยิงกันเปล่า เฮ้ยนี่ไงมีศพ
ใช่
เอ๊ะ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 มีเสียงคน
อุ้ยพี่ได้ลูกซองหืมนี่แหละปืนรักปืนลูกรัก เจอไหม
เจอพี่เจอเจอเจอ จะ
อืม
แต่
โห
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
นัวจัด นี่ฝั่งนี้ก็ล้ม มีอีกปะวะ แน่
แล้ว
อย่ามาซ่ากับทีมพวกเรา หน่วยเก็บกวาด โจโจ้คุงหรืออะไรแล้ววะชื่อชื่อที่ติดท็อปชื่ออะไรแล้วนะเมื่อกี้
คนไทยอ่ะโจโจ้อ่ะ
ชื่อจีนพี่แล้วก็โจโจ้ตายไปแล้วไง
โจโจ้ตายแล้วเออ
前方に敵。作戦の準備を。
แล้วก็มีชื่อบิวหรือบิวนี่แหละ
โจโจ จะมาล่าเขาโดนเขาเซิงไปแล้วเมื่อกี้
มันติดใหม่
พี่โดนก่อนเลย แป๊บหนึ่ง หา
ไม่ไม่คน
พี่พี่ทางผมพี่ทางผม
ไหนวะ แป๊บหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วง
สวย อุ้ยกล่องม่วง
อ่า เอ็ม วี พี มาแล้วว่ะ
โอ้วะ เวลาใครได้ เอ็ม วี พี มันจะโชว์เลยนะครับเนี่ย <laughs> ได้แบบเลยว่าใครได้ เอ็ม วี พี ไป
เป็นการล่อตีน
อืม ใช่ เฮ้ยพี่ได้ปืนพัดมาว่ะ
ยังไม่ได้สเก็ตบอร์ดเลย ได้ อาร์ พี จี แล้วไม่เป็นไรไอ้เจอคน
ทำไมฝั่งพี่ไม่ไม่เจอเลยวะ เฮ้ย อือหืออือหือ อื
命中。
มจีน
我ながらやるじゃない。
อุ้ยแบนสองตัวเลย
เมือง เมืองของเราโคตรเดือดอะ
เดี๋ยวพี่มอสพี่มอสอยู่นู่นเลยอ่ะ
เออเล่นไปก่อนได้อยู่ พี่กำลังตามไปเฮ้ยห้าร้อยกว่าเมตรเลยเหรอ เสียวว่ะ
ใช่
นี่ฮะแท่นชาร์จของผมเต็มแล้วผมสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้แล้ว
ไอ้หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์อยู่หลังแมน
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ตัวใหญ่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 
โดนแปลงร่างเหรอ
เอาเลยเอาเร็วเลยเลย
ตามไปช่วยน้องก่อนนะ
มาก่อน
เอาว่ะศึกต่อสู้ทรานส์ฟอร์เมอร์ได้เริ่มขึ้นแล้ว อุ้ย มันจะแตกยังไง
แมนไปช่วย
เอาดีเอาดีโดนลุม อุ้ยแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
อาร์พีจี
เรียบร้อย
はじめまして、メカさん。
อือหือ
ตามล่าตามล่าตาม
今回はよろしくね。
เขานั่งเขานั่งกระสวยไปแล้ว
ล่าตัว
ตามล่าคน
ตาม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  ไปไหนวะเฮ้ยนู่นนู่นนู่นข้างหลังตามครับ เฮ้ยอยู่ข้างหลังว่ะ
やったね。
อุ้ยอุ้ยยิงพี่ว่ะ
ล่วงล่วงล่วง
แตกสวย
ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
เสียงคนอยู่
ข้างบนพี่ข้างบน สวย
ตัวเพื่อนเขาอยู่ไหนวะ เรียบร้อยปล่อยตัวไปแล้วแสดงว่ามาคนเดียว เพื่อนไม่รัก อืม
เอ้ยเสียงหุ่นยนต์เสียงหุ่นยนต์อยู่ข้างใน
ใช่เหรอ
ในในในทำเนียบในทำเนียบขาว
เสียงกูว่าไหม
ทำเนียบขาว
เดี๋ยวพี่เข้าไปดู
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงหุ่นยนต์ข้างในเลย ถือโล่ฮะ ไอ้มือสเก็ตบอร์ดแบ่งสักคัน
ไม่มี ใช้อันเดิมดิ
เฮ้ย เสียงเสียงรองเท้าเสียงรองเท้าข้างนอกแน่เลย
ไม่มีไม่มีแต่แรกเลย ไหมได้ยินเสียงอยู่
เสียงรองเท้าอ่ะ
หึ
เดินอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง
やったね。
ทีม
ตายจ้า
命中。我ながらやるじゃない。
ถือกีตาร์ด้วย กีตาร์นี่มันเป็นปืนไฟนะ <laughs> ใกล้ๆนี่อย่างเกรียนอะ ไล่เผา กันนะ เรียบร้อย
แตกไป
ยังไม่ได้ปืนม่วงเลย ความแรงของปืนความเกรียนของปืนก็จะแบ่งไปตามสีเหมือนกันนะครับ
เอ็ม วี พี ที่ใครอ่ะ เฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ไหนอะ เฮ้ยแม็กนี่ว่ะ
โอ้โดนแล้ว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 
ร้อยร้อยกว่า เฮ้ยเสียงอยู่ข้างล่างปะ
ใช่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาดีเดี๋ยวจะเจอแปลงร่างไปไหนแล้วเดี๋ยวพี่เข้าหลังเดี๋ยวพี่เข้าหลัง
มี อาร์ พี จี ไปสักทีดิทุ่มโดน
เอาวะ แปลงร่างแล้ว
อืม
เสิร์งเลย
はじめましてメカさん。
โดน
โดนเอง
โดนโดน
今回はよろしくね。
โดนเองโดน
โอ้ฝั่ง
もう少しメカの操縦を訓練することね。
ดูดิคนไปไหน พอคนตายปั๊บเราก็ลง ตามเก็บงานเขาเรียก ไปนู่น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 แล้ว
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ไม่ลงไม่นับ
เจ็บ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 
えっと、現時点で
เฮ้ยจะตายแล้วน่ะ
およそ半数の選手が生き残っているようです。
ออยตายดิออยดิ้นออยดิ้น
โดนโดนโดน
みんな優勝目指して
มันดึงยามันดึงยา
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
頑張っていますね。
อือหือเก็บงาน เยสแม็กเอ็ม
เข้าวงพี่เข้าวง
วีพีอยู่ว่ะตอนนี้
ก็สิบตัวครับเราเนาะ
เยสสิบตัวแล้วเหรอเอาเรื่อง
แม่
ตามไม่ทันแล้วว่ะ
นี่มอส
เฮ้ยยังเหลืออีกตั้งสี่สิบหกตัวเฮ้ยนี่นี่นี่
สไนโนหนึ่งอะ
ดับพี่แล้ว
พี่ต้องสไนโนหนึ่งแล้วเมื่อวานอ่ะ
ตายแล้ว
主役はこの私よ。
เมื่อวานอ่ะเออ
นี่พวกแยก
ใครมีสเก็ตบอร์ดพี่มอสไม่มีสเก็ตบอร์ดไหมขอพันดิ
สเก็ต เอ้ย
มีมีเอาอันหนึ่ง
ข้างในข้างในข้างในปะ
ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เอาเมาเมา
เฮ้ย
เออ
ข้างในข้างในข้างใน
気をつけて、敵が現れた。
อืม
バトル中にぼーっとしちゃダメ。
ไอ้หนู ไปไหนซิมเพิลฟู
ไอ้หนู อืม
เดี๋ยวนะเหมือนได้ยิน เหมือนได้ยินอีกเลย
命中。我ながらやるじゃない。
ได้ได้ได้สเก็ตบอร์ดละ
เฮ้ย ไอ้มันเออ
主役はこの私よ。
อยากได้ อาร์ พี จี อ่ะ
อุ้ยนี่ไงปืนสีม่วงเจอแล้ว
มีแหละ
สีชมพูได้มาแล้ว เราอยู่นอกวงปะเนี่ย เราอยู่นอกวงเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เข้าวงอ่ะ
เอาวะใครมาทิ้งหุ่นไว้เนี่ย
ไอแมนมัน
ไม่เอาอ่ะช้าหลังๆยิงไม่ยิงไม่เข้าแล้วอ่ะเจอหุ่นยนต์ตัวใหญ่อ่ะ
หุ่น
แรกๆอ่ะเออแรกๆเอาไว้ยิงคนได้อยู่
หุ่นยนต์มันมันไอ้นี่มันยิงตรงไอ้นี่ได้นี่ใช่ไหมยิงตรงคนขับอ่ะ พี่ยิงไอ้นั่นตายเลยยิงใส่คนขับอ่ะ
อืม แล้วเจาะเจาะเจาะหุ่นยนต์ตัวใหญ่โคตรเบาอ่ะเข้าทีละก้าวอ่ะ
เฮ้ยข้างๆ เอาวะ ปืนสีชมพูกระสุนมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ต้นเกมไม่รู้
ยังไม่เอ้ยนี่นี่นี่ข้างพี่ข้างพี่ เรียบร้อย
命中。我ながらやるじゃない。
อ้าวมีคนแย่ง
อยู่จำ
เอ็ม วี พี ไปละ
เอาว่าได้
พี่มอสอะไรแย่งไป
<laughs> เอ็ม วี พี กลับมาแล้ว ศึกแย่ง เอ็ม วี พี ครับเวลาเราได้ เอ็ม วี พี มันจะมีจอนี่ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันจะฉายนะว่าเราได้ เอ็ม วี พี เนี่ยเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกนักล่าค่าเฮ้ย
แม็กเจอ
เดี๋ยวนะ
อาร์ พี จี บอกนะ
เหมือนพี่ได้ยินเสียงสเก็ตบอร์ดเลยว่ะ
กูเด็กมีอยู่อันเดียว
เสียงแว่วป่ะพี่
นี่ไงนี่ไง
次はヘルメットを忘れないでね。
อืมเรียบร้อยพี่จีน
ล้มไม่เฉย
สนามบอลเปิดเดือดนะ
อ๋อ
ไปก่อนเออ หนามบอลเดือดทุกตาเลย เอาว่ะคนดู
พี่ข้างหลังข้างหลังพี่อีกตัวหนึ่ง
ไหนอะ เดี๋ยวละอืมเรียบร้อย
主役はこの私よ。
เก็บงานเฮ้ยนี่นี่ข้างนอกข้างนอกอุ้ยแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเขา
ได้ช่วยเหลือ
前方注意、
แปลงร่าง ใครมี อาร์พีจี
メカが現れた。
บ้าง
สองตัวสองตัว
มีมี
はじめましてメカさん。
แปลงร่าง
私と一曲踊ってくれない？
เปิดอันตี จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เออติดนะ
ตูมนี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่ง
もう少しメカの操縦を訓練することね。
อุ้ยอุ้ยพี่เจ็บ
โดนโดนจะตายจะตายนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
มาดิเออจะตายแล้วนั่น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 
กลางกลางกลาง
เดี๋ยวนะ
โดนไปไหนโดนไปไหนไปไหน
หาสเก็ตบอร์ดก่อนคนไปไหนดูดิดูดิเก็บมาเฮ้ย
เข้าเมืองเข้าเมือง
อะไรอะไรผ่านหน้าพี่วะ ไม่ได้ครับหวงสเก็ตบอร์ด เฮ้ยนี่ไงฝั่งนี้ว่าแล้ว
พี่หุ่นหุ่นท้ายลงหุ่นท้ายลงพี่
やったね。
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ไปไป
อุ้ยฝั่งหน้าพี่เต็มเลย
主役はこの私よ。
แปลงร่างแล้วน่ะ
นอกวงพี่นอกวงนะพี่เข้านะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ต้องมีเยอะว่ะ อุ้ย
前方注意、メカが現れた。
อุ้ย พี่โดนอะไรวะเกือบตาย
はじめましてメカさん。
โดนปืนเลเซอร์พี่
私と一曲踊ってくれない？
พี่โดนตรงไหนไม่รู้อ่ะ
バキューン。
อืม
今のは最高の。
เก็บหุ่นยนต์ไปก่อนเปิดอันติ
ごめん、先に休んでて。
พี่วงมาเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ปั๊ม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 
วงมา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 
จะแตกแล้วจะแตกแตก นี่คนมานี่คนมานี่ โอ้ยอยู่ในกลุ่มเป้าเนาะ ปั๊ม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 
やったね。
ตายเอ้ย มีคนอีกคนนึง เฮ้ยจะลาช็อตมันจะลาช็อตมันจะลาช็อต
また私の出番。命中。我ながらやるじゃない。
อืมตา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 มไปไหนละ ไหนวะ เอาดิเอาดิ
หมดหมดหมด
เดี๋ยวพี่ว่าข้างนอกนะเอ้ย อืม
バキューン。今のは最高難易度ね。
เดี๋ยว
命中。
พี่มีสเก็ตบอร์ดอีกปะวะ
我ながらやるじゃない。
ที่หายแล้วสเก็ตบอร์ดเฮ้ย
พี่พี่ผมผมไอ้ไอ้ไอ้ผมว่าทองพี่ผมว่าทอง
バキューン。
ไอ้ไอ้
今のは最高な命中。
ตาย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 
เออ
我ながらやるじゃない。
พี่ไปทิ้งสเก็ตบอร์ดไว้ไหนวะโอ้โหทิ้งไว้นู่นเลย
ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์
เออ อันนี้ก่อนนะครับเรียกหุ่นยนต์เล็กมาก่อนเอ้า เรียกหุ่นยนต์เล็กก่อน อุ้ย
お知らせです。
วงมาวงมาเข้าวง
フィールド内に残っている選手がかなり少なくなってきました。大会は間もなく大詰めを迎えます。
ไปก่อน เจ็บจัดเลยวะ หืมสเก็ตบอร์ดลูกพ่อไม่ได้เลยหวงโอ้พี่เกือบตาย
อุ้ยเจ็บวง
ลงไหนวะเนี่ย
พี่เข้าวงพี่
เดี๋ยวนะมันลงตรงไหนวะ แยกจาก หืมดื่มวงกันไปเบาๆ เจ็บจัด
เอฟนิดเดียว
เหลืออีกสิบสี่คนน่ะเราใกล้จะได้แชมป์แล้วแหละ
ใจเย็น เฮ้ยมีสเก็ตบอร์ด
เนี่ย
วะ
เอากดผิด เอ้ยเอากดเล็งไม่ได้
ほんの一握りの選手しか
สวย
คนละ
残っていません。さて、優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
เอาวะ โอ้ยเจ็บจัด อื้อหืออื้อหือดื่มวงกันไปเบาๆเลือดพี่แทบหมดตัวเฮ้ยฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอ้า
โอเคโอเค
ไม่ใช่บอท โอ้บอทตรง airdrop ไกลแล้วไกลจะตัดสินแล้ว เสียดายรอบนี้เป็นคนจีนเลยไม่รู้ว่าใครแบบจำชื่อไม่ได้ เอาเปิด skill ละ
เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน
หน้าผม
ไหนอะ
หน้าผมหน้าผม นี่นี่นี่มามา
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
バキュ
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ーン。
มามาไม่ที่ไม่ที่
今のは最高難易度ね。
นี่บอท
มองไม่เห็นเลยวะ
อ๋อเห็นแล้วนะหน้าหน้าหน้า
เฮ้ยโดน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 
はあ、こんなパフォーやったね。
เอ้ยนัดนัดเดียวเองโอ้ยมันไม่โดนนัดเดียวเอง
แมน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 ช่วยหน่อย ผมล้มผมล้มผมล้ม
ได้ดีครับ
คาลงคาลงคาลงไปคาลงไปเดี๋ยวจุบเอง
อ้าวมันปล่อยเพื่อนตายวะ
命中。我ながらやるじゃない。
เออแมนชุบไป
โดนทนายที่หนึ่งยิง
นี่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 ข้างล่างโอ้โหมันแปลงร่างว่ะมันแปลงร่างมันแปลงร่าง แปลงร่างแล้ว อุ้ยนี่นี่
バキューン。今のは最高難易度ね。
แม่งไม่ทันว่ะ หน้าพี่เลย
銃声が聞こえた気がする。
ต้องเอาลูกซองบัมละ
ไปไปไป
อุ้ย
บนหัวพี่บนหัว
前方注意、
มานี่แล้วมา
พี่ข้างหลัง
メカが現れた。バトル中にぼーっとしちゃダメ。
เดี๋ยวสิบสี่ไปไหนละ อุ้ยแปลงร่าง
อืม
ไม่ได้ครับเราต้องแปลงร่างก่อนอันตราย
はじめましてメカさん。私と一曲踊ってくれない？
ทีเดียวพี่ทีเดียวทีเดียว
เอาตัวพี่เอาตัวหุ่นอยู่พี่เอาตัวหุ่นอยู่พี่เอาตัวหุ่นอยู่ ตัวหุ่นแตกตัวหุ่นแตก
もう少しメカの操縦を訓練することね。
เอาตัวคนได้แตกเอาตัวคนได้แตกไปไหนละ
นี่มีตัวเลยตัวเดียว
เฮ้ย ติดอะไรนักหนาวะไปไหนละ โอ้โหมันแปลงร่างอีก
ตัว
มาดิครับ
はじめましてメカさん。
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอย่าโดดอ้วนเอาเราก็อ้วนนี่หว่า
今回はよろしくね。バキューン。今
แตก
ごき目も
พี่คน
แตก
撃破です。
พี่คน
สวยสวยตายตายตาย
あともう一息であなたが優勝です
นี่นี่นี่มันอยู่ฝั่งนี้อีกตัวนึง
よ。
前方注意、メカが現れた。
ไป เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
バトル中にぼーっとしちゃダメ。
ไปไหนเฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วทีเดียว
もうまた当てられちゃった。
แตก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 หาคนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหนคนไปไหน
今回の勝者は私よ。
นี่บินมาข้างบนบินมาข้างบน
พี่พี่ข้างบนข้างบน
ไปไหนละ
ข้างหลังข้างหลัง
หาหา เฮ้ย เฮ้ยมันเอามันใช้หุ่นยนต์เล็ก
バキューン。銃声が聞こえた気がする。
เอาดีเอา
มาดิมาดิ
เฮ้ยแตกตายเฮ้ยนี่หลังหลังหลัง
จ๋าเดินเล็ก
สองอาจเรียบร้อย
これからが最も優勝です。優勝者がついに決まりました。
โอ้ ย อย่างมันท้ายเกม
皆さん、大きな拍手を。
เอาว่ะ
ก็ดีนั่นเดี๋ยวนี้
เป็นไงฮะออกแล้วโคตรมัน อือหือประกาศศักดา เอ้าแม็กเติมด้วยเหรอวะ <laughs> เอาวะตัวละครเหมือนกันละ
แมนเติมไปแล้ว
เออแมนเติมแล้วนี่หว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วยนะครับ